นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้อง ด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดยพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้นดังนี้ ยะถาปิมูเล อนุปันทเวทันเห ชิโนปิรุโคปุณเรวรุหติ เอวัมปีตัณหานุสเย อนุหเต นิพพาตติทุงกามิทังปุนัปปุนัง ยัสสะชติงสติโสตา มนาปัสสะวนาภุสา มหาวหันติทุติทิง สังกัปปาราคณิสิตาสวันติสัมพทิโสตา ลาตาอุพิชาติทาติ ตัญจาทิสวาลตังชาตัง มูลังปัญญายาชินทธาสริตานิสิเนหิตานิจา โสมนัสสานิภวันติชันตุโน เตสาตสิตาสุเขสินโน เทเวชาติชรูปคานรา ตัสสินายาปุรังคตาปชา ปริสปันติสโสวะภาติโต สังโยชนะสังคัสสตา ทุกขามุเปนติปุนาปุนังจิรายา ตัสสินายาปุรัคตาปชา ปริสปันติสัสโสวะภาติโต ตัสมาตัสสินังวิโนทเย ภิกขุอากังขังวิราคมัตตโน ต้นไม้เมื่อรากไม่มีอันตรายยังมั่นคง ถึงบุคคลตัดแล้วย่อมงอกขึ้นได้อีกทีเดียวแม้ฉันใด ทุกข์นี้เมื่อตัณหานุสัยอันบุคคล ยังขจัดไม่ได้แล้วย่อมเกิดขึ้นร่ำไปแม้ฉันนั้น กระแสแห่งตัณหา36อะไรไปในอารมณ์เป็นที่พอใจเป็นธรรมชาติกล้า ย่อมมีแก่บุคคลใดความดำริทั้งหลายอันใหญ่ อาศัยราคะย่อมนำบุคคลนั้น ผู้มีทิฏฐิชั่วไป กระแสแห่งตัณหาทั้งหลายย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวง ตัณหาดุจเถาวัลย์แตกขึ้นแล้วย่อมตั้งอยู่ ก็ท่านทั้งหลายเห็นตัณหานั้นเป็นดังเถาวัลย์เกิดแล้ว จงตัดรากเสียด้วยปัญญาเถิด โสมนัสทั้งหลายที่ซ่านไปและเปื้อนตัณหาดุจยางเหนียว ย่อมมีแก่สัตว์ สัตว์ทั้งหลายนั้นอาศัยความสำราญจึงเป็นผู้แสวงหาความสุข นละเหล่านั้นแล ย่อมเป็นผู้เข้าถึงซึ่งชาติชรา หมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้ว ย่อมกระเสือกกระสนเหมือนกระต่ายอันนายพรานดักได้แล้วฉะนั้น หมู่สัตว์ผู้คล้องอยู่ในสังโยชน์และกิเลสเครื่องข้อง ย่อมเข้าถึงทุกข์บ่อยๆอยู่ช้านาน หมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้ว ย่อมกระเสือกกระสนเหมือนกระต่ายที่นายพรานดักได้แล้วฉะนั้น เพราะเหตุนั้นภิกษุหวังธรรมเป็นที่สำรอกกิเลสแก่ตน พึงบรรเทาตัณหาผู้ทำความดิ้นรนเสีย จากขุททกนิกายคาถาธรรมบท ดัง ที่ท่านก็ได้แสดงเอาไว้ ในอัสสุสูตร ว่าด้วยเปรียบน้ำตากับน้ำในมหาสมุทร พระมีพระเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถีณที่นั้นแลพระมีพระเจ้า ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนด ที่สุดเบื้องต้นไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กลางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนน้ำตาที่หลั่งไหลของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมา คร่ำครวญร้องไห้อยู่เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจโดยกาลนานนี้ กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่สิ่งไหนจะมากกว่ากันภิกษุเหล่านั้น ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์ย่อมทราบธรรมตามที่พระผู้มีพระเจ้าทรงแสดงแล้วว่า น้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกข้าพระองค์ผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะการประสบสิ่งที่ไม่พอใจและเพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจโดยกาลนานนี่แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถูกละถูกละพวกเธอทราบธรรมที่เราแสดงแล้วอย่างนี้ถูกแล้วน้ำตาที่หลั่งไหลออก ของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่ำครวญร้องไห้อยู่เพราะการประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจโดยกาลนานนี่แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย พวกเธอได้ประสบมรณกรรมความตายของมารดาตลอดกาลนานน้ำตาที่หลั่งไหลออกของเธอเหล่านั้นผู้ประสบมรณกรรมของมารดาคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจเพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลยพวกเธอได้ประสบมรณกรรมของบิดา มรณกรรมของพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวของบุตรของธิดา ได้ประสบความเสื่อมแห่งญาติความเสื่อมแห่งโภคะ ได้ประสบความเสื่อมเพราะโรคตลอดกาลนานน้ำตาที่หลั่งออกของพวกเธอเหล่านั้น ผู้ประสบความเสื่อมแห่งญาติความเสื่อมแห่งโภคความเสื่อมเพราะโรคคร่ำครวญร้องไห้อยู่เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏดูก่อนภิกษุทั้งหลายด้วยก็เหตุเพียงเท่านี้พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัดพอเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้จบอัสสุสูตร และในทุกขตสูตรแสดงไว้ มีเนื้อความสำคัญว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ เธอทั้งหลายเห็นทุกขตาบุรุษผู้มีมือและเท้าไม่สมประกอบ พึงลงสันนิษฐาน ในบุคคลนี้ว่าเราทั้งหลายก็เคยเสวยทุกข์เห็นปานนี้มาแล้วโดยกาลนานนี้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าสงสาร นี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นไม่ปรากฏ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ก็ เป็นเหตุที่ จะทำให้ ที่จะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอเพื่อจะคลายกำหนัดพอเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ และในสุขจิตสูตรแสดงเนื้อความสำคัญว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ เธอทั้งหลายเห็นบุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยความสุขมีบริวารคอยรับใช้พึงลงสันนิษฐานในบุคคลนี้ว่า เราทั้งหลายก็เคยเสวยสุขเห็นปานนี้มาแล้วโดยกาลนานนี้ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เพราะว่าสงสารกำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ก็เหตุเพียงเท่านั้นพอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัดพอเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ในวัฏสงสารที่เรากำลังได้กันอยู่นี้ มีภัยที่น่ากลัวมากก็คือ ความยาวนานของวัฏสงสาร ไม่รู้ที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง และ หนทางที่จะทำให้พ้นจากวัฏสงสารจากภัยทั้งหลายนี้ก็เกิดขึ้นได้แสนยาก คือการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้บำเพ็ญบารมีเพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลกให้พ้นวัฏสงสารเกิดขึ้นได้แสนยาก และเราที่จะได้อัตภาพ ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม จนพ้นจากทุกข์ไปก็แสนยาก แม้ในปัจจุบันชาตินี้เรามีลาภดีมีโชคดี ได้มาพบพระธรรมคำสอนของพระศาสดา การที่เราจะได้ศรัทธา ได้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเพื่อความพ้นทุกข์ก็แสนยาก ทั้งที่มีพระธรรมคำสอนแล้วไม่ต้องพูดถึงในวาระที่ไม่มีพระธรรมคำสอนเป็นอันว่า หมดสิทธิ์ที่จะพ้นทุกข์ขณะนี้ประตูแห่งความพ้นทุกข์เปิดแล้ว แต่จะมีบุคคลสักเท่าไหร่ที่จะ เปิดประตู แห่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพานนั้นได้ จะขอยกตัวอย่างซึ่ง ภัยของวัฏสงสาร และก็ความพ้นทุกข์ออกไป ของพระอิสิทาสีเถรีซึ่งได้กล่าวไว้ว่าในกรุงปาตลีบุตรมีนคร ที่มีนามว่านครแห่งดอกไม้เป็นแผ่นดินที่ผ่องใสมีพระภิกษุณีสองรูปผู้มีคุณสมบัติเป็นตระกูลแห่งศากยราช ในสองรูปนั้นรูปหนึ่งชื่อว่าอิสิทาสี รูปที่สองชื่อว่าโพธิล้วนสมบูรณ์ด้วยศีลยินดีในการเพ่งฌานเป็นพหูสูตร กำจัดกิเลสแล้วทั้งสองรูปนั้นเที่ยวบิณฑบาตฉันและล้างบาตรแล้วก็นั่งอย่างสบาย ในที่ปลอดคนต่างถามตอบด้วยถ้อยคำเหล่านี้พระโพธิเถรีถามว่าแม่เจ้าอิสิทาสีแม่เจ้ายังผ่องใส วัยของแม่เจ้าก็ยังไม่เสื่อมโทรมแม่เจ้าเห็นโทษอะไรจึงมาขวนขวายเนกขัมมะการบวชเล่า พระอิสิทาสีเถรีนั้น ถูกพระโพธิเถรีถามอย่างนี้ในที่ปลอดผู้คนท่านเป็นผู้ฉลาดในการแสดงธรรมจึงตอบว่าแม่เจ้าโพธิโปรดฟังเรื่องตามที่ข้าพเจ้าบวช ต่อไปในกรุงอุเชนีราชธานีแห่งแคว้นอวันตี บิดาของข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีผู้มีศีลข้าพเจ้าเป็นธิดาคนเดียวของท่านจึงเป็นที่รักที่โปรดปรานและเอ็นดู ครั้งนั้นพวกคนสนิทที่มีตระกูลสูงมาจากเมืองสาเกตบอกว่าเศรษฐีมีทรัพย์มากขอข้าพเจ้าบิดาจึงให้ข้าพเจ้าเป็นสะใภ้ของเศรษฐีนั้น ข้าพเจ้าต้องเข้าไปทำความนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวไหว้เท้าเช้าเย็นต่อแม่ผัวและพ่อผัวตามวิธีที่ถูกสั่งสอนไว้ ข้าพเจ้าเห็นพี่น้องคนใกล้เคียงแม้แต่คนสนิทเพียงคนเดียวของสามีข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็หวาดกลัวต้องให้ที่นั่งเขา ข้าพเจ้าต้องรับรองเขาด้วยข้าวน้ำของเคี้ยวแก่ผู้ที่เข้าไปนั้นนำเข้าไปและให้ของที่สมควรแก่เขา ข้าพเจ้าบำรุงตามเวลา เข้าเรือนไปที่ประตูต้องล้างมือเท้าประนมมือเข้าไปหาสามีข้าพเจ้าต้องถือหวีเครื่องลูบไล้ยาหยอดตาและกระจก แต่งตัวให้สามีเองทีเดียวเหมือนหญิงรับใช้ข้าพเจ้าหุงข้าวต้มแกงเองล้างภาชนะเองปรนนิบัติสามีเสมือนมารดาปรนนิบัติบุตรคนเดียวฉะนั้นข้าพเจ้าจงรักภักดีทำหน้าที่ครบถ้วน เลิกมานะถือตัวขยันไม่เกียจค้านมีศีลอย่างนี้สามีก็ยังเกลียด สามีนั้นบอกบิดามารดาว่าฉันลาไปละฉันไม่ขออยู่ร่วมกับอิสิทาสี ทั้งจะไม่ยอมอยู่ร่วมเรือนหลังเดียวกันด้วยบิดามารดา เขากล่าวว่าอย่าพูดเช่นนั้นสิลูกอิสิทาสีเป็นคนฉลาดสามารถขยันไม่เกียจคร้านทำไมไม่ชอบใจเล่าลูกเอ๋ย เขาตอบว่าอิสิทาสีไม่ได้เบียดเบียนดอกจ้ะแต่ฉันไม่อยากอยู่ร่วมกับอิสิทาสีฉันเกลียดฉันพอแล้วฉันขอลาไปละ แม่ผัวพ่อผัวฟังคำบุตรนั้นแล้วได้ถามข้าพเจ้าว่าเจ้าทำผิดอะไรต่อเขาจึงถูกเขาทอดทิ้ง จงพูดไปตามจริงสิข้าพเจ้าตอบว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำผิดอะไร ไม่ได้เบียดเบียนเขาทั้งไม่ได้พูดคำหยาบข้าพเจ้าหรือจะทำสิ่งที่สามีเกลียดข้าพเจ้าได้เล่าแม่เจ้า บิดามารดาของเขานั้นเสียใจเป็นทุกข์หวังทนุถนอมบุตรจึงนำข้าพเจ้าส่งกลับไปเรือนบิดา ข้าพเจ้ากลายเป็นแม่ม่ายสาวสามีร้างไปภายหลังบิดาของข้าพเจ้าได้ยกข้าพเจ้าให้กุลบุตรผู้มั่งคั่งน้อยกว่า สามีคนแรกครึ่งหนึ่ง ซึ่งเศรษฐีได้ข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าอยู่ในเรือนสามีคนที่สองนั้นได้เดือนเดียว ต่อมาเขาขับข้าพเจ้าผู้ปรนนิบัติดุจทาสีผู้ไม่คิดประทุษร้ายพรั่งพร้อมด้วยศีล บิดาของข้าพเจ้าจึงพูดกับบุรุษผู้หนึ่งซึ่งฝึกคนอื่นและฝึกตนแล้วกำลังเที่ยวขอทานอยู่ว่า เจ้าจงทิ้งผ้าเก่าๆและหม้อข้าวเสียมาเป็นลูกเขยข้าเถิดแม้บุรุษผู้นั้นอยู่ได้ครึ่งเดือนก็พูดกับบิดาว่า โปรดคืนผ้าผืนเก่าและภาชนะขอทาน
กินประกอบสัมมาอาชีพ การ ป่วยไข้อะไรต่างๆก็อยู่อำนาจอยู่ในกฎอำนาจของบุญกุศลตอนนั้นนะ ถ้าเรา มีบุญพอสมควรอะไรๆมันก็จะราบรื่นหมดดังนั้น ที่เดียวก็ไม่ประมาทอยากจะเติมเต็มถังเลยวันนี้นะเต็มถังบุญเต็มถังไปไม่ให้มันน้อยไม่ให้มันพร่อง ชีวิตจะได้ราบรื่น เหยียบตะบึงเหมือนรถที่เติมน้ำมันใหม่ๆถ้าเกิดน้ำมันน้อยเราก็ไปไกลก็ไม่กล้าไปไกลกลัวมันไม่ประสบความสำเร็จกลัวไม่ถึงเป้าหมาย กลัวนอกกลางทาง ต้อง หมั่นดูเกดูเข็มอยู่ตลอดไป แต่ถ้าเกิดเรามีตุนไว้มากเพียงพอจะทำอะไรมันก็ราบรื่นนะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มาร่วมใส่บาตรทำบุญในเช้านี้ขออานุภาพของบุญเหล่านี้จงเสริมส่งให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุตั้งจิตกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกันนะ รัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตสสาธุคโร
ภยา
เวราโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกา
อันตราย
ยาปิ วินาศสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโส
ติภา
อาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
นุภา
เวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเทวตา
ตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต ยุทธปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง
ยาทิทังปิณฑปาโตตตุปปุญชโกจะปุคโล
ธาตุมัตตโกนิสัตโตนิสิโวสุญโย สัมโคปนายังปิณฑปาโตอชิพุชนิโย อิมังภูติกายังปัตตวาอติวิยาชิพุชนิโยชายันติ
ให้หมดแล้ว เชิญโยมนะทานอาหารนะ